คุณผู้ชมครับขยับมาดูอีกหนึ่งเรื่องก็ จริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องที่มันมันเกิดขึ้นได้นะลูกค้าเข้ามาใช้บริการในร้าน
ครับ
ไม่ใช่เรื่องแปลกนะฮะ
อืม
ค่ะ
นี่เป็นร้านเสริมสวยมีลูกค้าชาวจีนเข้ามาใช้บริการ แต่สิ่งที่มันแปลกแล้วมันก็งงก็คือลูกค้าเข้ามา ทำทุกอย่างเองเสร็จสรรพครับเสมือนกับว่าเป็นร้านของตัวเองเลยฮะ
เอานั่นไม่ใช่ช่างเหรอฮะ
ไม่ใช่ครับ
สุภาพสตรีคนนั้น
ไม่ใช่ครับ
งงมาก
ไม่ใช่เจ้าของร้านด้วยเหรอ
คือถ้าดูถ้าดูภาพอย่างเดียวแล้วไม่ได้อ่านรายละเอียดเนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่แปลกอย่างที่บอก
ค่ะ
ว่ามีลูกค้ามาใช้บริการก็เป็นเรื่องปกติ
ครับ
เจ้าของคลิปนี้เขาโพสต์คลิปเขาเป็นเจ้าของร้านนะคนที่โพสต์เนี่ย
อืม
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ล็อกประตูร้านครับเพราะว่ามีช่างเนี่ยมาซ่อมบ้าน แล้วอยู่ๆก็มีชาวจีนสองคนเดินตรงเข้ามาก่อนจะจัดแจงแม่ทำผมกันเองฮะ
อืม
ไม่ต้องมีช่าง
ขอยืมอุปกรณ์หน่อย
เออประมาณนั้นครับ
เออ ยืมหน่อย
มาจัดแจงทำกันเองใช้เครื่องมืออุปกรณ์ของร้านแบบไม่เกรงใจ
ค่ะ
เออ
จากคลิปจะเห็นว่าฝ่ายหญิงกำลังตัดผมให้ฝ่ายชายท่าทางคล่องแคล่วด้วยนะฮะ
เออ
ใครเดินผ่านไปผ่านมาคงคิดว่าช่างของร้านกำลังให้บริการลูกค้า
แน่นอน
เออมันไม่ผิดแปลกไปกับการใช้บริการปกติหรือว่าตามร้านทั่วไปก็จะเห็นบรรยากาศแบบนี้
ครับ
แต่แปลกตรงที่เธอเธอเป็นใคร เธอเป็นใครเนี่ย น้องสาวเจ้าของร้านก็คิดแบบนี้ครับก็เลยโทรศัพท์มาสอบถามว่าพี่พี่มีช่างใหม่มาทำผมเหรอ
อืม
เห็นมีคนจีนนั่งทำผมกันเองใหญ่เลยเธอก็เลยรีบเปิดกล้องดูครับแล้วเธอบอกโอ้โหเห็นภาพแล้วก็ตกใจสอบถามว่าชาวจีนเนี่ยนะครับเดินไปบอกกับช่างที่กำลังก่อสร้างบอกว่าขอทำผม
เออ
แล้วทางช่างที่มาก่อสร้างที่บ้านบอกโอเค
เออ
เท่านั้นแหละครับ จัดให้กลายเป็นแบบนี้เลย
โอ้ เขาขออนุญาตแล้วนะ ก็ช่างบอกแล้วว่าโอเคอ่ะ
เออ ขอช่างแต่เป็นช่างทำบ้าน
ครับ
ขอ
แม่แต่ที่ไปย้อนดูภาพในคลิปเจ้าของร้านยืนยันบอกว่าไม่มีช่วงเวลาไหนเลยนะ
เออ ค่ะ
อืม
ที่เห็นทั้งคู่ไปคุยกับช่าง
อ๋อ
จึงตัดสินใจโพสต์คลิปเหตุการณ์นี้หวังให้เป็นอุทาหรณ์เตือนภัยกับคนอื่นๆกับร้านอื่นๆอาจจะเจอแบบนี้ต้องระมัดระวัง
อืม
พร้อมกับรีบแจ้งตำรวจครับสุดท้ายก็ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เธอบอกว่าไม่ได้ติดใจเอาความแต่อย่างใดหลังจากนี้สิ่งที่ทำได้คือจะล็อกร้านอย่างดี
ค่ะ
ระหว่างที่ช่างมาซ่อมที่ร้าน
อืม
เดี๋ยวเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกฮะ
เอ๊ะว่าแต่ชาวจีนเขารู้ได้ยังไงเนี่ยว่าจังหวะเนี้ยร้านปิดแล้วเขาเข้าไปใช้บริการได้ รู้แบบจังหวะ
คง ด้อมๆมองๆอยู่เอ้า
ช่างซ่อมงงแป๊บเดียวมั้งเออนะ
ไม่มีคนขอยืมหน่อย
อ่ะ
เออยืมอุปกรณ์หน่อย ขอทำผมหน่อยอะ